ทุกความสำเร็จไม่ได้เริ่มต้นที่เวทีรางวัล แต่เริ่มต้นจากคนตัวเล็กๆ กลุ่มหนึ่งที่ตัดสินใจลุกขึ้นมาแสดงศักยภาพของตัวเอง WorldSkills Asia Taipei 2025 ในพื้นที่โชว์ความสามารถที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จากการสนับสนุนของทุกภาคส่วน จากการรวมพลังของผู้เชี่ยวชาญ ครูฝึกและทีมพัฒนา สู่เยาวชนไทย 19 คนจาก 16 สาขา เพราะการลงสนามจริงไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคือการเดินทางของคนรุ่นใหม่ ที่อยากพิสูจน์ว่าเราทำได้
ผมเตรียมตัวมา 6 เดือน จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ผมจะตั้งใจเต็มที่ในการแข่งขันครั้งนี้ครับผม
พวกเราจะทำให้เต็มที่
ทุกวินาทีบนสนามแข่ง ทุกคนไม่ได้สู้แค่เพื่อตัวเอง แต่สู้เพื่อสร้างมูลค่าให้ช่างฝีมือไทยในเวทีระดับทวีป และท้ายที่สุด ความพยายามทั้งหมดก็พาไปถึงช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ นี่คือนาทีที่หยาดเหงื่อ ความกดดัน และความมุ่งมั่นหลอมรวมเป็นรอยยิ้ม
Thailand.
และคราบน้ำตาแห่งความ ยินดี
And we're going to congrats
จากผู้ร่วม แข่งขันกว่า
Diolito di Thailand
320 คน 30 ประเทศ
to
กระทรวงแรงงาน
Thailand.
โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
And the gold medal
จัดส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่
goes to Thailand.
3 และได้ผลลัพธ์ที่น่าภูมิใจดังนี้ เหรียญทองจำนวน 3 เหรียญได้แก่ 1. นายปิยังกูล มารัศมี และนายธีรพัฒน์เตชะชมภูเวศสาขาเมคคาทรอนิกส์พร้อมเหรียญรางวัล Best of Nation 2. นายสกริน สังคนุชสาขาการแต่งผม 3. นางสาวพัชรมนลิ่มทอง สาขาการบริการอาหารและเครื่องดื่ม เหรียญเงินจำนวน 5 เหรียญได้แก่ 1. นายรัชชานนท์ทิพย์ปรือชา สาขาเทคโนโลยีงานเชื่อม 2. นายนครินทร์จรูญพันธ์วณิชสาขาการประกอบอาหาร 3. นายวัชระมาลาศรีและนายสุวิจักรจักรวาโชตสาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ 4. นายอัครเดชจันเพียฟาน สาขาการซ่อมตัวถังรถยนต์ และ 5. นายสุภกิจแสงทูปสาขาการก่ออิฐ เหรียญทองแดงจำนวน 3 เหรียญได้แก่ 1. นายอนุวัฒน์บำขุนทศสาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร 2. นายศักดิ์สิทธิ์พิมพ์รัตน์สาขาเทคโนโลยีระบบทำความเย็น และ 3. นางสาวชยานิตศรีสวัสดิ์เพ็ญสาขาการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย เหรียญฝีมือยอดเยี่ยมจำนวน1เหรียญได้แก่ นายทิติวัฒน์ชูทรัพย์ สาขาเทคโนโลยีเว็บ และรางวัลทุ่มเทเสียสละอีก 4 สาขาจากสาขาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ สาขาการสร้างโมเดลในเกม 3 มิติ สาขาการจัดดอกไม้ และสาขาการต่อประกอบมุมไม้
น้องทำได้ดีมากยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เราทำใหม่พยายามใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
คนทุกคนถูกสร้างด้วยความสามารถ ทุกความสามารถมีมูลค่า การสนับสนุนคนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่การให้โอกาส แต่คือการร่วมสร้างอนาคตให้กับประเทศ วันนี้เราได้เห็นพลังของคนรุ่นใหม่ใช้ความสามารถของพวกเขาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยแล้ว กรมพัฒนาฝีมือแรงงานและ WorldSkills Thailand จะยังคงสนับสนุนคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างพลังขับเคลื่อนชาติให้ไปไกลกว่าที่เคย จุดหมายต่อไป WorldSkills เซี่ยงไฮ้ 2026 ประเทศไทย พร้อมแล้วมาร่วมหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ความสามารถสร้างอนาคตไปด้วยกัน